มาแล้วนะครับสำหรับแฟนๆมินิสำหรับมินิไฟฟ้ารุ่น John Cooper Works ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวมินิไฟฟ้า แต่เป็นรุ่น John Cooper Works คนที่เป็นสายลึกของมินิเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่า John Cooper Works เนี่ยก็จะแต่งทั้งในเรื่องของ tuning เครื่องยนต์ ปรับจูนช่วงล่างนะฮะเสริมในเรื่องของ Aero Part ต่างๆ มาช่วยเรื่อง Aerodynamic และเรื่องของความสวยงาม sporty ด้วยนะครับ แล้วก็เขาเป็น All Electric ใช่ไหมฮะสำหรับมินิโฉมใหม่นะครับตัว 3 ประตู แล้วก็ตัวที่เป็น Aceman หลายคนก็ถามถึงรุ่น JCW หรือ John Cooper Works วันนี้มาแล้ว ก่อนจะไปลึกกว่านี้นะฮะทั้งในเรื่องของพาชมรถเจาะลึกในเรื่องของการปรับแต่งและก็การขับขี่ ฝากพวกเรานะฮะสนับสนุนด้วยการกดติดตามช่อง DriveAutoBlog ทุกช่องทางเลยนะครับ YouTube Facebook TikTok Instagram นะกด sub กดติดตามแล้ว ถ้ากดครบแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้หาข้อมูลเชิงลึกมานำเสนอนะฮะช่องของเรารีวิวรถไม่เหมือนช่องไหนแน่นอนนะครับ ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังสละเวลากดติดตามและกดไลค์นะครับ ผมเคยพารีวิวพาชม ตัวมินิไฟฟ้านะฮะมินิ SE ไปแล้วนะครับ รุ่น 3 ประตูก็มีความคลาสสิกแบบมินินะฮะแต่เป็นไฟฟ้า เป็นรุ่น 3 ประตูที่คนจะเข้าข้างหลังก็ต้องมีเรื่องของการพับเบาะอะไรต่างๆนะครับ ช่วงล่างก็จะ firm ๆหน่อยนะครับ ส่วน Aceman 5 ประตู นะฮะก็ได้ body ที่ใหญ่ขึ้นช่วงล่างนุ่มนวลนะครับ แล้ว Aceman จะมีเฉพาะ ไฟฟ้านะครับ ส่วนตัว มินิเนี่ยยังมีรุ่นที่เป็นแบบ convertible เครื่องเบนซิน 2,000 เทอร์โบ ตัวน้ำมันที่เป็น JCW อยู่ เดี๋ยวเขาจะเปิดตัวด้วย แต่วันนี้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดสำหรับ JCW ที่จะพามาชมนะครับ งั้นผมพาชม สักหน่อยก่อนจะไปลองขับนะฮะ พอเป็น JCW นะครับ เรื่อง Aero Part รอบคันรวมถึงดีไซน์กระจังหน้า นี่เฉพาะรุ่นเลย สัญลักษณ์ John Cooper Works นะครับ แล้วก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วไม่ต้องการ Air Intake นะครับ เลยปิดยาวเลย มีเรดาร์มาให้นะ ผมเคยพารีวิวใช่ไหม บอกว่า จะใช้พวก Adaptive Cruise Control เนี่ยในมินิไฟฟ้าต้อง Subscription นะฮะไม่ซื้อก็ได้ซื้อขาดแต่แรกก็ได้ หรือจะลองใช้ เป็นจ่ายรายเดือนหรือรายปีอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็น JCW พวก ADAS เนี่ยเขาให้มาเลย รวมถึงลูกเล่นของเล่นข้างในเฉพาะรุ่นที่แตกต่างจากมินิไฟฟ้าปกติอีกด้วยนะครับเนี่ยล้อเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็สเปคของผ้าเบรกต่างๆ ก็จะเป็นเฉพาะของรุ่น John Cooper Works เพราะว่าในโหมดการขับขี่ที่เป็นโหมดสปอร์ตหรือโหมดโกคาร์ทมันยังเพิ่มโหมด e-boost เข้ามาอีก ฉะนั้นมันจะมีกำลังอัตราเร่งความแรงที่มากกว่าไฟฟ้าปกติ มันเลยต้องการสเปคของผ้าเบรกที่สูงกว่านะครับล้อก็เป็นลายเฉพาะนะยางก็ให้เป็นยางสำหรับตัวไฟฟ้ามาเลยนะครับแต่ 2 รุ่นอาจจะแตกต่างกันแล้วแต่นะครับอย่างตัวที่เป็นมินิตัว JCW เนี่ยเป็นยางฮันกุ๊กแต่ก็เป็นเกรดไฟฟ้า ส่วนตัว Aceman เนี่ยเขาก็เป็นยางสำหรับตัว Efficiency ก็คือ Michelin e-Primacy เนี่ยได้ทั้งนุ่มนวลแล้วก็ได้ทั้งประสิทธิภาพนะใช้ได้กับทั้งรถน้ำมันและรถไฟฟ้านะครับอันนี้ผมอาจจะมีรีวิวผสมข้ามไปข้ามมา จะได้ไม่เสียเวลาลงลึกตอนที่ไปนั่งคันนั้นได้ยางแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ trim ในการตกแต่งจะเห็นว่าคันนี้ชัดเจนนะฮะผมเลือกสีแดงมาโชว์ให้ดูก็จะเห็นการตกแต่งที่ตัดกันของแดงหลังคาดำขาวหลังคาดำดำมันก็ดำหมดใช่ไหมฮะหลังคากระจกแล้วก็ ของ JCW เนี่ย หลังคา panoramic มีฉากบังแดดมาให้ด้วย นะครับก็เป็นม่านไฟฟ้าก็ฉะนั้นเรื่องของการใช้งานในเมืองไทยที่มันร้อนเนี่ยมันก็จะมีม่านมาด้วยนะครับ Aero Part รอบคัน นะฮะ ของ JCW นี่ครับสปอยเลอร์ด้านบนนี่สัญลักษณ์ให้มีความพรีเมียมดูดุดูแรงนะครับแล้วก็ประตูท้ายเห็นไหมฮะ เขาจะทำสีประตูท้ายมาให้ตัดกับ ตัว key color ของตัวรถ rear bumper ก็เช่นกันนะครับด้านท้ายคนละสีกับตัว ชุดกันชนเนี่ยมันก็จะมี layer นะทำให้รู้สึกว่ารถเนี่ยมันมีความพรีเมียมของตัวรถแล้วก็ของตัวชุดแต่ง นะครับถ้าเป็นสีขาวก็จะได้ชุดแต่งอีกสีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีถ้อยเสียเพราะว่าเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะ แล้วเห็นไหมฮะที่ผมบอกมันมีลวดลายลงไปอีก ที่ประตูท้ายมันมี เป็นลายของ Checker Flag ที่เป็น ดีไซน์ของ John Cooper Works เนี่ยฮะ Checker Flag ของ John Cooper Works เป็นแบบนี้เขาก็ถอดเอาลวดลายของโลโก้ John Cooper Works มาอยู่ที่ประตูบานท้ายเช่นกัน สกรีนพิมพ์ลงไปเลยนะครับก็จะมี ความแตกต่างความพรีเมียมในรายละเอียดนะครับ เฟี้ยวมาก นี่คือภายนอกนะครับของตัว 3 door ตัว 3 ประตูนะฮะให้ชมรอบคันแบบนี้ ภายในก็มี detail ที่ เฉพาะรุ่นนะครับ พวกคอนโซลต่างๆเนี่ยเขาใช้ วัสดุที่เป็น วัสดุ สังเคราะห์นะฮะจากพวกพลาสติกต่างๆแต่ก็คือเขาถักทอให้มันเป็นเหมือนกับ เส้นใยเนาะมันก็จะมี เนี่ยรูปแล้วก็รู้สึกว่า เป็นผ้ารักโลกอะไรอย่างนี้ นะครับแล้วก็ลวดลายต่างๆของพวงมาลัยนะดีไซน์เนี่ยเหมือนตัวปกติก็จริงนะครับแต่จะเห็นว่าสีที่เขา เอามาตัดเย็บนะครับก็จะเป็นดำแดงสลับขาว แล้วก็คอพวงมาลัยนะครับก็อาจจะมี สีทอง rose gold นิดหน่อย แล้วก็ไฮไลท์เลยที่พวงมาลัยสวิตช์ e-boot e-boost เนี่ย มันจะช่วยเพิ่มแรงม้านะครับ เพิ่มกำลังให้กับมอเตอร์อีก 20 กิโลวัตต์ คิดเป็นแรงม้าคูณไป 1.34 ก็จะได้มาอีก 26.8 แรงม้า นะฮะแต่ใช้ได้แค่ 10 วินาที ทำไมต้องใช้ได้แค่ 10 วินาที ก็มอเตอร์ไฟฟ้าก็จะมีความร้อนเนาะมันเร่งตัวรอบมอเตอร์ขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็มันจะกินไฟที่เยอะมาก มัน บอกไม่ได้หรอกครับว่ามันกินคูณเท่าไหร่ มันอยู่ที่แรงดันไฟฟ้าณตอนนั้นด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยรถไฟฟ้าตัวแรงเขาก็จะทำแบบนี้ อันนี้ใช้ได้อีก 10 วิม้าเพิ่มมาอีก 26 ตัวนะครับ เอากลมๆ จากเดิมเนี่ยปกติตัวรถเนี่ย ให้มอเตอร์ไฟฟ้าก็มาเป็นมอเตอร์ลูกใหญ่เลยนะครับ มอเตอร์ความแรง 190 กิโลวัตต์ คิดเป็นแรงม้า 258 แรงม้า มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 54.2 กิโลวัตต์ชั่วโมง ถ้าคุณกด e-boost ปุ๊บ ม้าเพิ่มมาอีก 26 ตัวนะ ฉะนั้น แรงม้าโดยรวมเนี่ย มันจะมากกว่า 280 แรงม้าตอนที่ใช้ e-boost เรียกได้ว่า แรงเลยอะนะฮะ รถไฟฟ้านี่ทำได้ครับ คือเคยพารีวิวไปแล้วเนาะ พวกสวิตช์เขาทำสวิตช์เก๋ๆครับ มันจะไม่ใช่ว่าทุกอย่างอะมาอยู่บนหน้าปัดดิจิตอลหน้าจอ infotainment ตรงกลางอย่างเดียวนะครับ ยังมีสวิตช์สวิตช์ติดเครื่องคือตัวนี้ นี่ดับรถนะครับเหยียบเบรก นี่เหมือนบิดกุญแจบิดได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่แล้วก็ การเข้าเกียร์ สวิตช์เข้าเกียร์ครับ เกียร์ถอยเกียร์ว่าง เนี่ยฮะ เกียร์เดินหน้า แล้วก็เป็น เหมือน engine brake นะขาลงดอยนะครับ จอดก็กด P เลย กดสวิตช์เบรกมือไฟฟ้าเดี๋ยวเข้าเกียร์ P ให้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ครับไฮไลท์อีกตัวหนึ่ง โหมดในการขับขี่ Experience นะฮะก็คือประสบการณ์ในการขับขี่ Go Kart Core Green Personal Vivid Timeless นะฮะ มีหลายอย่าง Balance นี่ฮะ Balance มีการปิดหลังคาให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ ไม่กินไฟนะฮะประหยัดแอร์ เฟี้ยวดี โหมด Go Kart นี่แรงแบบตึงๆเลย โอ้โห แล้วก็เบาะนั่งของตัว JCW เห็นไหมครับ เป็นเบาะแบบ Bucket Seat Sport แต่ก็ยังมีความหนานุ่มนะหนังสลับผ้า และที่สำคัญเบาะปรับไฟฟ้าด้วย สองฝั่งเลย แล้วก็ในเบาะนั่งนะครับ มีโหมดนวดให้ด้วยเดี๋ยวนี้เจ๋ง นะครับ มี lumbar ด้านหลัง กล่องเก็บของต่างๆนี่ ของมินิแต่ก็ ลวดลายมันจะเป็น รุ่น ตัว JCW นะครับตกแต่งหลังคาดำหมดเลย เข้าข้างหลังก็พับเบาะนะ โอ้โห น่าใช้ครับสวยมาก ลวดลายต่างๆ เดี๋ยวไปเจอตัวจริงเนี่ยผมว่า ต้องดูของจริงนะครับ บอกไปเนี่ยจะไม่เข้าใจนะครับ ต้องดูของจริงว่า พอเป็น John Cooper Works มัน feel มันแตกต่างเลยพอใส่สีดำแดงเข้ามานะฮะแล้วก็ซุ้มเสียงต่างๆ ที่เป็นเสียงสังเคราะห์จากลำโพงนะครับลำโพงก็เป็น Premium Surround Sound System นะครับ เป็นแบรนด์ Harman Kardon ประมาณนี้ พวกอะไรเปิดประตูต่างๆ ก็เป็นสีแชมเปญนะครับ ดูพรีเมียมสวยงามอ่ะเดี๋ยวไปดู JCW Aceman กันบ้างครับ ตัวนั้นไฮไลท์เลยเพราะว่าเป็นรุ่น 5 ประตู crossover ขึ้นลงง่ายไปครับ นี่ รายละเอียด John Cooper Works นะครับ มาดูคันนี้กันบ้างครับ JCW Aceman นะฮะเนี่ยผมชอบเลยเพราะว่าเป็นตัว 5 ประตูแล้ว Aceman เนี่ยมีแต่ไฟฟ้า นะครับ ดูหน้าตาของเขา โอ้โห เท่มาก นะครับ บนฝากระโปรงมีลวดลาย checker flag ทั้ง 2 รุ่นนะครับ แต่สติกเกอร์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันตามแต่ดีไซน์ของรถ คันนี้ มันต่อเนื่องมาจาก ชุด front bumper นะครับ กระจังด้านหน้าปิดทึบนะฮะหล่อเลยกับสัญลักษณ์ John Cooper Works ล้อ เฉพาะ Aceman JCW นะครับ ถึงจะได้ล้อลายนี้ แล้วก็ ให้ยางดีด้วยนะ เดี๋ยวรอดูรถลูกค้าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่คันนี้ ใส่มิชลิน e Primacy เฟี้ยวเลยนะครับ ล้อขนาด 19 นิ้ว นะฮะแต่แม็กกับฝาครอบดีไซน์มาให้มันแบบอลังการมากนะครับ คาลิปเปอร์สีแดงผ้าเบรกเฉพาะของ JCW นะครับ แล้วก็มี นี่เป็น fender เล็กๆ ซุ้มแบบ crossover แต่ไม่ใช่ดำด้านนะครับ เป็น piano black ดำเงาแบบนี้สวยเลย นะครับ กล้องรอบคันมีครบ มีราวหลังคามาให้ด้วยนะฮะ มาพร้อม สามารถไปติดตั้ง ตัว crossbar ได้ ตัวคาดข้างนี่ขนาดใหญ่อยู่นะ นี่ฮะ ล้อเฉพาะรุ่น นะครับ แล้วก็ตัว มี TPMS นะวัดแรงดันลมยาง สปอยเลอร์ด้านท้าย ขนาดใหญ่มีไฟเบรกให้ด้วยนะครับ นี่โลโก้มินิสีดำ Aceman โอ้อะไหล่นี่ของครบเลยนะครับ เป็นดำเงา John Cooper Works แล้วก็ rear bumper นะครับ กันชนด้านล่างนะฮะ ด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็นเฉพาะรุ่นมีไฟถอยมาให้ เฟี้ยวเลยคันนี้นะครับ ผมมันเป็นรุ่น 5 ประตูอ่ะมันเลยน่าใช้ กว้างนะครับ ขึ้นลงสบาย นี่ฮะ โอ้ภายในครับ มาดู detail สักหน่อย ก่อนไปลองขับกัน หลังคากระจกบานใหญ่นะครับ เบาะนั่งหน้าตานี่เหมือน MINI JCW นะครับ แต่ posture นะครับตำแหน่งท่านั่งอะไรเงี้ยมันมุมมองเราก็ต้องปรับสูงขึ้นมา เพราะว่าฝากระโปรงหน้าเนี่ยมันสูงมันยกขึ้นมานะครับ เป็นสไตล์ crossover พวงมาลัยเนี้ยโอ้โหนี่พวงมาลัย John Cooper Works สวิตช์ e-boost อธิบายไปแล้วนะครับว่ามันทำงานอย่างไรลำโพง Harman Kardon แล้วก็การตกแต่งต่างๆ ก็จะเป็นเนี่ยวัสดุสังเคราะห์ขึ้นเป็นเส้นใยแล้วก็มาถักทอ พวก wireless charger อะไรต่างๆมีให้หมดเลยนะครับกล่องเก็บของก็มินิสมตัวดีครับ ขับไปท่านี้ก็ได้นะนี่เข้าเกียร์อยู่นี่หมดเลย ก็ตรงนี้ไม่ต้องงงอะไรนะครับ เรื่องของก้านไฟเลี้ยวใบปัดน้ำฝนต่างๆ อยู่ในตำแหน่งปกติเลยนะครับ ไม่ต้องปรับตัวนะโอสกูมากๆอ่ะเบาะนั่งพูดเยอะๆหน่อยโอ้กระชับดีนะ แต่ก็ไม่บีบ แต่คนตัวใหญ่เลยเนี่ยอึดอัดแน่นอนนะครับ จะเห็นว่ามันเบาะมันไม่กว้างมากนะครับ แต่ถ้าคนไซส์ประมาณผมเนี่ยกำลังดีเลย ตัวเล็กกว่านี้ก็น่าจะโอเคนะครับ มันมี lumbar ด้านหลังด้วยนะครับ ปรับให้กระดูกสันหลังเราเป็น S shape เนี่ยยิ่งนั่งสบาย ด้านหลังของ Aceman ก็หลังชันหน่อย นั่งได้ไหมมันก็นั่งได้แหละนะครับ ดีตรงที่ว่าเข่ามันไม่ติดนะฮะ legroom เหลือเยอะโอ้โหแล้วอยู่ข้างหลังมุมมองแบบ ดูอลังการมาก เพราะว่าเบาะนั่งเนี่ยเขาเป็น bucket seat นะทรง freeform แล้วก็เนี่ยพวกเนี้ยงานด้านหลังเป็นพลาสติกมันก็เลยดูอลังการ นั่งให้ดูนะครับ หลังชันหน่อยครับ ทางไกลอาจจะเมื่อยนะ แต่ถ้าแข็งแรงก็นั่งได้ ทางใกล้ก็ไม่ติดอยู่แล้วนะครับ headroom เหลืออยู่นิดนึงนะครับ5 นิ้วสอด แล้วก็ legroom เหลือเยอะ ที่วางแขนต่างๆ ที่วางแก้ว 1 ก็ข้างประตูเป็นที่วางของมีจุดชาร์จให้ ประมาณนี้นะครับ รถมินิเนี่ย ก็เป็นรถสำหรับนั่งสองคนเป็นหลัก แล้วก็มีครอบครัวก็ลูกนั่งหลัง แต่วันที่ลูกโตแล้ว ก็ยังนั่งได้ <laughs> ไปเรียนมหาลัยซื้อคันใหม่ให้เขาขับกันสองคนต่อ หรือไม่ก็คือขยับไป BMW X5 เลยอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้าครอบครัว 4 คนก็ไปแบบนี้ครับ นั่งได้อยู่ เบาะขนาดใหญ่นะ มีแค่หลังมันชันนิดนึงมันเอนไม่ได้แล้วไงนี่มีแต่พับลงมานะครับ ประมาณนี้ พาชมแล้วไปลองซิ่งลองขับกันครับ มาลอง MINI JCW นะครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าด้วยนะฮะ โอ้โห มันมากครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เขาได้ในเรื่องของ มอเตอร์ที่ใหญ่นะครับ 190 กิโลวัตต์นะ250 กว่าม้า โอ้โห top speed 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ฮะ โอ้โห John Cooper Works นะครับ เซ็ตรถไฟฟ้าได้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวดูครับ นี่ฮะ มี e-boost ให้ กดปุ๊บ แรงม้าเพิ่มมาอีก 26 ตัวครับ แต่จะสามารถใช้ได้ 10 วินะฮะ นี่ ม้าจะเพิ่มมาอีก 26 ตัว สวิตช์อยู่นี่นะครับ บนพวงมาลัยโหซุ้มเสียง ตอนนี้ผมขับใน Core Mode นะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใช้โหมด Go Kart นะครับ ในมินิไฟฟ้าเนี่ยใช้ซอฟต์แวร์แล้วเขาบอกว่า JCW เนี่ยโหมด Go Kart ของเขาจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ Switch Experience ฮะโอ้โห ยังไม่ต้องใช้ e-boost นี่ก็พุ่งแล้วอ่ะ พวงมาลัยคมขึ้นนะครับโหโหมด Go Kart คมจริงครับโอ้โหซุ้มเสียง คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีเสียง sport mode เพิ่มเข้ามานะฮะ ออกมาจากลำโพงนะครับ โอ้ใครเป็นสายซิ่งสายขับรถนี่ใช่เลยครับโหเลี้ยวคมมาก อยากลอง e-boost ในโหมดของ Go Kart แล้วครับโหเข้าโค้งเป็น High Speed Corner นะ แล้วก็ จัด e-boost ไปหนึ่งบทเพลง โอ้ยหลังติดเบาะ โหดจัด โอ้โห คือ มินิไฟฟ้าเนี่ยเขาเซ็ตช่วงล่างมานะครับนุ่ม ถ้าเกิดใครเคยใช้มินิยุคก่อนแล้วบอกแข็งพอแล้ว เลิกแล้วนะครับมีอายุแล้วนะจะบอกว่าตัวใหม่นุ่มนะครับตอนที่วิ่งถนนเป็นลอนเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าช่วงล่างมันก็ มันนุ่มมันก็จะ ถ้านั่ง แบบ ถ้านั่งคู่หน้าไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณแบบเอาคนไปนั่งหลัง นะทั้งที่คู่หน้ายังนั่งไม่เต็มเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเหมือนมันแกว่งนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใช้ความเร็วเมื่อไหร่เนี่ยฮะ นี่ฮะมันไม่ใช่โช้คไฟฟ้าเหมือนตัวน้ำมันแต่ตัววาล์วมันเนี่ยก็เป็น Active Valve นะครับยิ่งขับเร็วยิ่ง firm ยิ่งนิ่ง โห สุดครับ โอ้โห ไล่เอาโค้กครับ นะฮะไล่โคกกี้พีไล่แทบไม่เข้าครับโหขับเก่งมากอะโค้ก ต้องใช้ e-boost ถึงจะไล่เขาทันนะครับนี่ฮะ e-boost โหนิดเดียว โหเบรกดีมาก ผ้าเบรกสเปค JCW นะครับ หยุด แรงม้า ของมอเตอร์ 190 กิโลวัตต์ได้แบบ กิฟเลยนะฮะ พอเป็น JCW ก็ มันก็อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมานิดนึงนะครับตอน maintenance ก็พวกสเปคผ้าเบรกนี่แหละ ตอนนี้ได้ลอง ตัว MINI JCW ละหมดรอบเดี๋ยวเราจะย้ายไปลอง Aceman JCW บ้างนะครับ ตัวนั้นก็ CG อาจจะสูงขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวลองดู นะครับแต่เรื่องของสเปคมอเตอร์แบตเตอรี่เนี่ย มัน common กันอยู่นะครับเหมือนกันเลย โรงงานผลิตเดียวกันเลยตัวไฟฟ้า ชอบครับใครชอบดีไซน์ของมินิ น่าเล่นน่าเก็บครับลูกเล่นเขาเยอะด้วยนะฮะลูกเล่นเคยพาชมแล้วเรื่องของ ชุดไฟทั้ง ตัว headlamp ไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยมัน เปลี่ยนเรื่องของการแสดงผลได้3รูปแบบ เขาชื่อมินิแต่เขาก็ไม่เล็กนะดูดิ โอ้โห สีดำนี่สวยเลยอ่ะ จะจอดเนี่ยมีเสียงแบบ เสียงสังเคราะห์นะครับเหมือนเสียงถ้อยเสีย เฟี้ยวมาก ทุกอย่างเป็นไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวย้ายไป Aceman กันครับ มาลอง MINI JCW Aceman กันบ้างนะครับเนี่ยตัวนี้ใหญ่ขึ้นแล้วก็หลายคนชอบเพราะว่ามันเป็น5ประตูนะครับขึ้นลงสบายตัวมินิมันเป็น3 door 3ประตูนะครับ นี่ฮะ JCW ก็เดี๋ยวลองขับใน Core Mode กันก่อน เฮ้ยขับดีเหมือนตัว3ประตูเลยครับ แบบนี้แจ่มๆคุ้มๆนะฮะ โอ้ยสไลด์ด้วย ทางตรงครับกด โอ้ยแป๊บเดียวเป็นร้อย โหแรงจริงครับ รถไฟฟ้านี่ เรื่องความแรงนะครับเครื่องเบนซิน 2,000 เทอร์โบยังต้องยอมนะครับ แล้วก็ราคาถูกด้วย รถไฟฟ้ายุคนี้ เฮ้ยขับดีครับ ชอบเลยแล้วก็นั่งสบายด้วยครับ คือเรื่องระยะยืดยุบมันมากกว่าตัว3ประตูเนี่ย เจอถนนคอนกรีตแบบสนามนี้นะครับ โอ้ตัวนี้ได้ครบเลยครับทั้งเรื่องของ ความคมในการขับขี่แล้วก็ ความนุ่มนวลนะแต่อาจจะไม่กริปเท่า ตัว3ประตูนะ CG มันต่ำกว่า แต่มันครบเลยอ่ะก็คือมุมมองต่างๆรวมถึงความนั่งสบายนะครับ เดี๋ยวลองใช้ Go Kart Mode บ้างนะครับ มาแล้วครับ ไปอีกแล้วโอ้โห e-boost เปิดวาร์ปอ่ะ
Go Kart Mode ครับ Go Kart Mode
นะ Go Kart Mode ก็คือ การเปิดวาร์ปนั่นเอง โอ้มันดึงตั้งแต่ออกตัวครับ โอ้โหมีเสียงแบบว่า backfire ด้วยครับ เสียงแบบ คำรามในคอโอ้โห แต่คันเร่งออกไปมีหน้ายกนะครับกระโดดเลยนะฮะ โอ้ขับมันจัด Italian Job ชัดๆ โอ้ได้ยินเสียงไหมออกจากลำโพง โอ้โห e-boost นี่ไม่กดไม่ได้เลยนะครับแต่มันจะกินไฟนะ แจ้งไว้ก่อน นะครับถ้าเล่นบ่อยๆ เพราะรถนี่ให้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมา54 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็ลองดูว่า วิ่งได้เท่าไหร่ จริงก็ถือว่ากลางๆนะยุคนี้ แต่มันเป็นรถใช้งานในเมืองกับเดินทางท่องเที่ยวอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้มันรองรับ DC Charger แรงอยู่ครับ ไปลองซิ่งกันมาแล้วนะครับต้องบอกว่าซิ่งเลยนะฮะเพราะว่าวันนี้เขาจัดให้ทดสอบแบบจัดเต็มจริงๆเพื่อดูเรื่องของ handling ช่วงล่างอัตราเร่งนะต้องบอกว่า โอ้โห มันเร้าใจจริงๆครับขับรถมินิไฟฟ้าแล้วได้ความเป็น JCW มันมีความสปอร์ตนะครับแต่ถ้าให้ฟันธงชอบเลยก็คือตัว Aceman JCW มันมีความนุ่มนวลอาจจะไม่คมเท่าตัว 3 Door ในโค้งนะฮะถ้าไปเร็วๆยังมีปัดมีสไลด์ แต่มัน เหมาะสมต่อการใช้งานมันอเนกประสงค์ช่วงล่างมันนุ่มสบายกว่านะ แล้วก็ถ้าเอาความมันแน่นอนแหละตัว 3 Door JCW มันจริงๆครับ นะแล้วก็ feel ของตัว e-boost เนี่ยมันเพิ่มความพรีเมียมแล้วก็ เพิ่มเขาเรียกอะไร เหมือนแบบอะดรีนาลีนนะฮะ รถไฟฟ้าก็ทำได้เหมือนรถสปอร์ตทำได้ดีกว่าด้วยนะมันแรงอ่ะเหมือนคุณ kick down แล้วคุณ เปิดไนตรัสอีกนะฮะมันเปิดวาร์ปได้มันเป็นประสบการณ์ที่ หาได้เฉพาะกับ ค่ายรถไฟฟ้าที่มี engineer ซอฟต์แวร์นะครับปรับจูนนะแล้วก็ทำงานควบคู่กับวิศวกรของฝั่งที่ทำรถไฟฟ้ามันถึงจะสามารถทำให้รถเนี่ยมันเปิดวาร์ปได้แบบนี้รวมถึงการ tuning ของตัว part ระบบช่วงล่างระบบเบรกมันก็จะต้องมีความเข้ากันมีความกลมกล่อมนะครับอย่างคันนี้เนี่ยผมออกโค้งมา carry speed นะครับแล้วก็เติม กดคันเร่ง kick down ไม่พอใน Go Kart Mode แล้วก็เปิด e-boost อีก แต่พอมาสุดทางถึงจุดเบรกนะครับเบรกเอาอยู่นะขับดีจริงๆนะครับทั้ง 2 ตัวเลย จึงฟันธงได้ยากมากนะครับมันอยู่ที่ความชอบส่วนตัวนะครับบางคนบอกว่าเอาคมทุกโค้งก็ต้องเป็น MINI JCW ตัว 3 door นะครับแต่ถ้าเกิดไวอย่างพวกผมต้อง Aceman นะฮะเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ลูกค้าเนี่ยถ้าได้มีโอกาสทดลองขับเนี่ยมันจะ เปลี่ยนภาพลักษณ์เลยนะครับมินิเดิมๆที่ว่าช่วงล่างแข็งๆ วันนี้วิ่งช้าๆเขานุ่มแล้ว แล้วก็มันก็ใหญ่ขึ้นด้วยฟีเจอร์ฟังก์ชันตามสมัยนิยมเขาก็มีเช่นกัน แล้วก็ในโลกของรถไฟฟ้าแบรนด์มินิก็เท่าทัน เท่าทันทั้งตัวแบรนด์มินิแล้วก็สำนักแต่ง JCW ก็สามารถทำให้รถเนี่ยมีกลิ่นอายของรถสปอร์ต old school แบบสไตล์ John Cooper Works ได้นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเดือดจริง ๆ วันนี้นะครับ ก็ขับแทนคุณเล่าให้ฟังประมาณนี้ แต่ก่อนที่จะไปลองขับเองก็ต้องฟังข้อมูลเจาะลึกแบบนี้นะจากช่อง DriveAutoBlog เท่านั้นนะครับ ฝากติดตามด้วยทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram นะฮะถ้ากดติดตามไว้แล้ว ก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, hey, oh, I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing. Oh.